กต่างแดน
Tahu Gejrot เมนูเต้าหู้ที่น่าจะเผ็ดสุดๆ อร่อยแค่ไหนต้องไปลอง เห็นพริกเยอะขนาดนี้ บอกได้คำเดียวว่า เมนูนี้เผ็ดเด็ดสุดๆ ขนาดแค่ดูยังไม่ได้กินยังรู้สึกเผ็ดตามเลยทีเดียว เมนูนี้เรียกว่า Tahu Gejrot คำว่า Tahu หมายถึงเต้าหู้ ส่วน Tahu Gejrot ที่เห็นนี้ วิธีรับประทานคือนำน้ำจิ้มมาราดลงบนเต้าหู้ ส่วนประกอบของน้ำจิ้มคือพริกขี้หนูสดที่เห็นเขาบดๆกันนั่นแหละ นอกจากนั้นก็มีกระเทียม หัวหอม น้ำตาลมะพร้าว น้ำมะขามเปียกและเกลือ จัดเสิร์ฟในจาน หลังจากราดน้ำจิ้มรสเผ็ดจี๊ด จะใช้ไม้จิ้มเพื่อรับประทาน รสชาติก็ประมาณเผ็ดเปรี้ยว เค็มหวาน ครบทุกรสชาติ น่าจะสะใจลูกค้าทีเดียว เมนูนี้หาทานได้ไม่ยาก มีให้เห็น และสามารถหารับประทานได้ทั่วไป ราคาก็ไม่แพง และเป็นเมนูยอดฮิตของคนอินโดนีเซีย เพราะคนอินโดนีเซียนิยมรับประทานเต้าหู้เป็นของว่าง เหมือนคนไทยที่ชอบกินกล้วยทอด มันทอด เผือกทอด อะไรประมาณนั้น